สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ กลับมาพบกับโบและ The Duangdara Tarot นะคะ คลิปนี้ก็เป็นดวงรายปักษ์หรือว่าเป็น Biweekly Report นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาถึงวันที่ สิบห้า สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ คลิปนี้โบจะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ในการดูดวงนะ ก็จะมีสำรับนี้ที่โบจะใช้ดูพลังงานของคุณนะคะ ก็คือไลเซียทาโร่นะคะ แล้วก็สำรับนี้ที่โบจำชื่อไม่ได้นะคะ จะใช้ดู การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ที่จะเป็นรูปหัวกะโหลกอะไรอย่างนี้ สวยสวยสวยมากเลย แล้วไพ่ทั้งสองสำรับก็คือ สีสันสดใสค่ะ นะคะ เนี่ยดูสีสันสดใสมากเลยนะ แต่อันเนี้ยจะมีความแบบ เขาเรียกว่ายังไง มีความหม่นๆมากกว่าไลเซียนะคะ เนาะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวโบขอดูพลังงานของคุณในช่วงสองสัปดาห์นี้ก่อนนะคะ โดยใช้ไลเซียนะคะ โบว่าพลังงานของคุณคนที่เกิดวันเสาร์อะไม่ต่างจากคนที่เกิดวันศุกร์เลย ไพ่เซตนี้ออกมาเหมือนกันเลย นะ อืม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานของคุณในช่วงสองวีคเนี้ยโบมองว่ามันมีบางอย่างที่คุณพยายาม จะ อืม เหมือนอยากจะปล่อย แต่ก็ยังปล่อยไม่ได้ ยัง ยัง ยังฉุด ยังดึง ยังรั้งเอาไว้ ไม่ว่าจะด้วยอารมณ์ความรู้สึกหรือเชิงความคิดหรือการกระทำอะค่ะ คือปากคุณอาจจะบอกว่าโอเค ปล่อยวางแล้ว ปล่อยวางแล้ว ไม่แบกแล้ว ไม่ ไม่ยึดติดแล้ว ไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่แล้ว แต่ว่ามันยังมี เสี้ยวหนึ่งของความรู้สึก เล็กๆอะค่ะ ที่คุณยังไม่ปล่อยวาง หรืออาจจะเป็นเรื่องของการ move on ก็ได้นะ ที่แบบ เอ่อ คุณบอกว่าคุณ คุณ คุณไม่ได้คิดถึงเขาแล้วอะ แต่ว่ามันยังมีแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณยังไปตามส่องเขาอยู่ หรือคุณยังไม่ปล่อยเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ อาจจะเป็นเรื่อง เรื่องพวกนี้ก็ได้ มันเป็นความรู้สึกประมาณนี้อะค่ะ คุณ ปากคุณบอกอย่างหนึ่ง แต่ การกระทำคุณบอกอย่างหนึ่ง คือเขาเรียกว่ายังไง ไม่ใช่การกระทำ ไม่ใช่ปากบอกอย่างหนึ่ง แล้วการกระทำ คือปากคุณอาจจะบอกเพื่อนอย่างหนึ่งอะค่ะ แต่พอ กลับบ้านหรือคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วอะค่ะ คุณอยู่ตัวคนเดียวแล้วอะ คุณก็ยังไปตามส่องไปตามดูหรือไปไปทำไปทำคนละอย่างกับที่คุณบอกอีกคนนึงอะค่ะ อืม คือแบบเป็นการทำที่ที่ไม่ให้ใครรู้ด้วย อืม เนาะ เนี่ยค่ะ ซึ่ง มันถึงโบถึงบอกว่ามันเป็นการ move on แต่ไม่ได้ move on เพราะว่ามันเป็นการวนวนกลับของพลังงาน ปล่อยวางแต่ไม่ได้ปล่อยวางอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม กับในสถานการณ์นี้นะว่าแบบเหมือนคุณบอกว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้า แต่คุณก็ยังไม่ได้ก้าวใช่ไหมคะ แล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่แต่ก็ไม่ได้ถอยหลังอะมันเหมือนแบบคุณอยู่บนทางแยกว่ากำลังจะเอายังไงดี จะก้าวไปข้างหน้าแบบฉึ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 บ เลย หรือว่าจะยังนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนเผื่อเผื่อจะมีใครอะไรยังไงบางคนแบบหวนกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ อืม โบอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้หมายหมายถึงในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะ หมายถึงทั้งเรื่องเรื่องทั่วๆไปด้วย อืม คือโบแต่โบมองว่าถ้าคุณปล่อยจริงๆอะค่ะ ปล่อยวางและละวางจริงๆอะค่ะ แล้วคุณมุ่งไปข้างหน้าอะค่ะ move on ไปข้างหน้าด้วยตัวของคุณเอง หรือแบบพอถึงทางแยกแล้วคุณแบบ ไปที่เป้าหมายของคุณที่ชัดเจนนะคะว่าเออคุณจะไปคุณจะเลี้ยวซ้ายคุณจะเลี้ยวเลี้ยวขวาหรือว่าคุณจะตรงไปอะค่ะ ไปทั้งๆที่คุณยังมีความรู้สึกแบบ ตังหงิดตังหงิดใจหรือตะขิดตะขวงใจอยู่อะค่ะโบมองว่าคุณจะ คุณจะมีความก้าวหน้าที่ดี สมมุติยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆ อาจจะเป็นในเรื่องของการ move on ในเรื่องของความรักก็ได้ คืออาจจะมีคนเข้ามาแต่คุณแบบปากคุณก็บอกว่าคุณลืมคนเก่าแล้ว แต่คุณก็แบบยังยังแอบส่องเขาอยู่ และเผอิญมีคนใหม่เข้ามา เผอิญมีคนใหม่เข้ามา คุณก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้คนใหม่ เพราะว่าเหมือนแบบคุณก็รอคนเก่าอยู่ แล้วเอ่อ พอทีนี้คุณ คุณกลับบอกว่าคุณอยากโสด แต่คุณก็ยังแบบ กักกัก กักกักอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบ ยังเหมือนคนกักกักตัวเอง เพื่อรอคนเก่าเข้าใจไหมอืมเพื่อแบบให้คนเก่าเพื่อยังสามารถอืมเขาเรียกว่ายังสามารถมีเยื่อใยที่ดีกับคนเก่าๆอะค่ะ แต่ถ้าคุณแบบ โอเคฉันจะโสดแล้วฉันจะตั้งใจทำงานฉันจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้อย่างนี้ตั้งเป้าของคุณแล้วคุณ move on ไปด้วยตัวของคุณเองอย่างเงี้ยอันเนี้ยคุณจะคุณจะสดใสมากเลยคุณจะคุณจะเพียบพร้อมด้วยตัวของคุณเองอะค่ะ อืมคุณจะแบบ เออโบก็พูดไม่ถูกอะแต่โบรู้สึกว่าคุณรออะไรบางอย่าง อืม ที่แบบอยากให้สิ่งนั้นกลับมา แต่ว่าเหมือนคุณเถียงกันในหัวสมอง อืม คุณสองคนตัวคุณคนเดียวก็ได้นะ ไม่มีไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้ คุณตัวคุณคนเดียวเนี่ยค่ะ เถียงกับตัวเอง ว่าเอ้ยจะไปต่อ จะจะรอดีไหม จะปล่อยดีไหม หรือจะปึ้งจะยังไง แต่คือแบบ คือคุณไม่ได้ take action ให้ให้ให้สิ่งนั้นเข้ามาหา อืม แต่ก็แบบรอให้สิ่งนั้นเข้ามาหา เขาเข้าใจโบไหม อืม ประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักนะคะนะคะ กับเรื่องสมมุติเรื่องการงานก็ได้อะถ้าเป็นเรื่องเรื่องเรื่องการงาน คือคุณอาจจะอยากได้งานใหม่ แต่ก็แบบส่งไปแล้วแหละ รอไปแล้วรอรองานอะส่งไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ที่เก่านะ แต่ก็ไม่ได้ลาออกจากที่เก่า เพราะว่ามีมีมีตรรกะและเหตุผลที่ว่าเอออย่างน้อยรอให้ได้งานใหม่ก่อนแล้วค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณก็ไม่ได้คือคุณเคยส่งเรซูเม่ไปแล้วส่งใบสมัครไปที่นู่นที่นั่นที่นี่แล้วแต่ทีนี้คุณก็รอให้ที่นู่นที่นั่นที่นี่อะค่ะที่คุณส่งใบสมัครไปอะค่ะเรียกคุณ แต่เขาก็ไม่ได้เรียกไงคือเหมือนเป้าหมายมัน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 ไม่ได้ชัดเจนด้วยคุณแบบ อ่าโบมองว่าคุณคุณแค่เบื่อกับที่ทำงานตรงนี้ อืมเพราะว่าเบื่อมันเป็นความที่ว่าคุณเบื่อ ความรู้สึกแบบอยู่ที่นี่ก็เบื่อแต่ว่าถ้าไปที่ใหม่ก็คงดีกว่านี้แต่ก็ยังไม่อยากปล่อยที่นี่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะยกตัวอย่างเฉยๆไม่ได้บอกว่าอ่าอาจจะเป็นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอ่าการงานกันเลยดีกว่า อืม กับในเรื่องของการงานนะคือโบมองว่า คุณมีอะไรหลายๆอย่าง ที่ให้ทำในการงาน แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่างานของมันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่ที่ที่ให้ทำอะคุณทำคุณทำที่เนี่ยเพราะว่ามันให้ผลตอบแทนทางด้านการเงินที่มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยและดีกับคุณที่นี่คุณอยู่อาจจะอยู่มานานแล้วอืม แล้ว มันไม่ได้มีความเครียดไม่ได้ต้องทำงานหนักไม่ได้ต้องเริ่มอะไรใหม่ๆเนาะกับเรื่องของการงานมันเป็นไปด้วย มันอยู่ตัวมันอยู่ตัวของมันต้องใช้คำนี้ว่ามันอยู่ตัวของมันคุณอยู่ได้ด้วยตัวของของตัวเองแล้วรู้ว่าเอ่อคุณจะจัดการอะไรยังไงทุกอย่างมันเป็นไปตามโฟลว์ของมันกับภาวะของการงานถ้าในช่วงสองวีคนี้ โบมองว่าอาจจะมีงานด่วนเข้ามาได้แต่คือคุณเอาอยู่นะไม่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 ได้ไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้อะไร ไม่ได้แบบ มันเป็นด่วนแบบด่วนเรื่อยๆของคุณน่ะค่ะเออด่วนด่วนด่วนแต่ด่วนของของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะซึ่ง โบมองว่า มันเป็นแค่ด่วนของฝั่งนั้นแต่อาจจะไม่ได้ด่วนมากสำหรับคุณอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ทำให้ เนาะคุณรู้ค่ะว่าเอาจริงๆบอกว่าคุณรู้ว่าด่วนจริงด่วนไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมคุณจัดการได้ อือฮึคุณคุณควบคุมสถานการณ์อยู่เอาอย่างนี้ดีกว่าเออกับในสภาวะที่ทำงานหรือหรือการทำงานของคุณแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแต่แต่มันก็จะมีงานด่วนที่มันเป็นแบบมีเวลาเข้ามากระชั้นชิดที่แบบสั่งสิบโมงจะเอาสิบโมงครึ่งอย่างเงี้ยถามว่ามันมีไหมมันมีอืม แล้ว ช่วงนี้คุณ มันดีช่วงเนี้ยมันจะดีตรงที่ไม่ค่อยมีใครมาหยุมหัวคุณเท่าไหร่ด่วนแต่ปล่อยให้คุณทำเข้าใจปะ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับถ้าคนคนที่เอ่อในเรื่องของการที่คนหางานใหม่นะอืม โบเอาจริงๆโบไม่ได้เห็นว่าคุณจะอยากได้งานใหม่อะไรขนาดนั้นน่ะโบมองว่าคุณอยู่ที่นี่ด้วย อย่างที่โบบอกไปตอนต้นคลิปด้วยแหละตอนที่ดูพลังงานของคุณมันเป็นแค่คือที่นี่มันก็เบื่อมันก็โอเคมันไม่ challenge อะอะคุณ flow ในงานของคุณมันโอเคด้วยตัวของของของคุณอยู่แล้วกับเรื่องของการงานคุณ งานมันก็โอเค เงินมันก็โอเคคุณก็เลยไม่ได้แบบ เอ่อมันมันมันแค่แบบคุณอยู่มานานอะแล้วมันเบื่อแค่นั้นมันไม่ได้มีอะไรให้ challenge อะ อืมไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบอัปเดตความรู้หรือว่าแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ คือมันไม่มีใครมาหยุมหัวคุณได้ด้วยแต่แค่มันมันน่าเบื่อแค่นั้นเองทุกอย่างมัน เงินมันดีอยู่แล้ว เงินมันดีมากๆกับการทำงานที่นี่คือคุณพอใช้จ่ายสำหรับตัวคุณอะค่ะ แต่แค่คุณแค่รู้สึกว่ามันไม่โตอืมมันไม่ได้มีโอกาสอะไรให้คุณแบบ จะโตได้มากกว่านี้อะค่ะแล้วก็มันน่าเบื่ออืมประมาณนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการงานเดี๋ยวโบขอดูในเรื่องของการเงินเลยดีกว่า นะคะ การเงินนะคะของคนที่เกิดวันเสาร์ เมื่อกี้ดูเรื่องงานแต่ว่าเรื่องเงินอะออกมาเต็มเลยอืม แต่จริงๆเงินไม่ต้องทำอะไรมากเลยเดี๋ยวดูสิเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้ อืมคุณเงินจากในเรื่องของการงานอะเงินคุณโอเคเลยนะแต่โบกลับรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสุขกับการเงินของคุณอะ เข้าใจที่โบพูดไหมอะคืออ่ะคุณอาจจะมีภาระเยอะเนาะงานคุณทำงานคุณได้เงินเดือนสูงก็จริงเงินเดือนคุณอาจจะแบบห้าหมื่นหกหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ภาระที่คุณมีอะมันค่อนข้างเยอะแล้วมันเหนื่อยคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยที่จะต้องหาเงินแล้วหาสมมติห้าหมื่นอ่ะคุณคุณมีค่าใช้จ่ายที่แบบ ไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าน้ำมันค่าเลี้ยงดูลูกค่าให้พ่อให้แม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันมี ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายอยู่แล้วอะเออคุณก็เลยเหมือนเอาง่ายๆเอาง่ายๆเลยนะห้าหมื่นบาทอะคุณอยากมีสักสักสักห้าพันเอาไว้ให้ตัวเองไปจับจ่ายใช้สอยแบบเอ่อเปย์ตัวเองอย่างเงี้ยอยากทำหน้าอย่างเงี้ยสมมุตินะอยากทำหน้าอยากจิ้มหน้าหรืออยากไปกินชาบูกับเพื่อนอะแต่คุณไม่ได้ทำเลยอืมคุณไม่ได้ไปทำสิ่งนั้นเลยคุณไม่ได้เติมเต็มความสุขให้ตัวเองเลยแต่คุณดันเติมเต็มความสุขให้กับคนอื่น อืมคุณให้คนอื่นเป็นผู้ให้อะค่ะมันเลยเหนื่อยคุณเลยเหนื่อยเงินห้าหมื่นของคุณมันแบบเออมันมันมันถูกใช้จ่ายให้กับคนรอบๆตัวคุณไป support คุณไป support คนอื่นๆโดยที่คุณไม่ได้เปย์ตัวเองเลยอืมมันไม่ได้เติมเต็มคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เติมเต็มความสุขกับเงินห้าหมื่นที่คุณหามาอืมเนาะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับในเรื่องในเรื่องการเงินคือแบบเออคุณอยากคุณอยากทำอะไรคุณก็ไม่ได้ทำอะเนาะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ซึ่งสองวีคเนี้ยมันก็ยังเป็นอย่างนี้มันก็ยังเป็นกับการมันเงินมันเงินห้าหมื่นมันมันรั่วไหลไปที่คนอื่นๆที่คุณจะต้อง support เนี่ยเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดเงินเดือนออกใช่ปะอ่าเงินเดือนออกแล้วมันก็แบบไปที่คนอื่นเลยอะค่ะอืมประมาณนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินเดี๋ยวโบขอดูในเรื่องของความรักก่อนอ่าไม่ใช่ก่อนต่อ <laughs> ช่วงนี้โบรู้สึกแบบพลังงานมันโบอยากนอนอะแต่โบอยากทำคลิปนะแต่โบอยากนอนอืมวันนี้เสียงโบก็เลยดูแบบอยากนอนอะ <laughs> กับการทำคลิปทั้งๆที่แบบเอ้ยตอนของคนวันจันทร์วันอังคารโบดีดมากเลยนะอ่าโบดีดมากเลยแล้วก็วันพุธพฤหัสโบโบก็โอเคอยู่มาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยของคนวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์โบอยากนอนมากเลยวันนี้ทั้งๆที่โบนอนไปแล้วนะตอนก่อนอัดคลิปอะ <laughs> จริงๆโบนอนไปก่อนแล้วแต่คือแบบอืมอ่ะขอดูในเรื่องความรักหน่อยนะคะความรักโบจะดูแยกเป็นคนโสดคนมีคนคุยแล้วก็คนมีคู่นะอ่าได้ไพ่ตำแหน่งเดียวกับของคนวันศุกร์เลยมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า สำหรับในเรื่องความรักของคนโสดนะโบมองว่าตอนเนี้ยคุณ คุณโฟกัสที่ ตัวเองอยู่อะค่ะ มัน จะบอกว่ายังไงเดีย อ่า ถามว่าคุณอยากมีความรักไหมโบมองว่าคุณอยากมีความรัก แต่ ทำไมต้องมีแต่ด้วยอะคุณโบ แต่ อืมคุณอยากมีความรักแต่คุณแบบ จะเรียกว่ายังไงอะ เอ่อ มันเป็นในลักษณะที่ ตัวคุณยังไม่ได้ พร้อมที่จะ อยากมีความรักอะค่ะ คือคุณอยากมีความรักครั้งใหม่ อยากมีความรักเลยอะ แต่แบบมันมันมัน เอาสมมุติคุณไปขอพร อยากมีความรักขอให้ได้เจอคู่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้ คุณมีเล็บให้ให้พระแม่ลักษมี คุณมีเล็บให้พระตรีมูรติ คุณมีเล็บให้ให้ท่านแต่ละท่านที่คุณไปขออะค่ะ แต่คุณไม่ได้ทำตัวเองให้พร้อมรับพร อืม เพราะหนึ่งจากตัวพลังงานของคุณ คุณเป็นพลังงานแบบ เหนื่อยๆ พลังงานแบบยังไม่ move on อะ อ่ะ เนี่ยค่ะ คุณอยากมีความรักต่อให้ คือคุณพลังงานของที่ตอนแรกที่โบบอกคุณยังไม่ move on แต่คุณบอกทุกคนว่า move on คุณต้องคุยกับตัวเองให้ดีๆก่อนนะว่า คุณจะรอคนเก่า หรือคุณจะเปิดรับคนใหม่ อืม คนโสดนะ ใช่สิเนาะเนาะใช่ใช่เพราะว่าพลังงานแรกที่โบจับได้กับตัวคุณน่ะ คือพลังงานของคุณที่เหมือน คุณปากบอกปากบอกว่าเออ move on แล้วไม่ไม่ไม่เอาแล้วคนเก่าจะเปิดรับคนใหม่แต่พอคนใหม่เข้ามา ไม่เอาไม่ชอบไม่ตรงเล็บหรือแบบตรงเล็บแล้วจริงๆพระแม่อาจจะให้มาตรงเล็บแต่คุณแบบอืมไม่เอาไม่เอาอืมไม่อะขี้เกียจคุยอย่างเงี้ยเขาทักมาเลยแต่คุณแบบไม่เอาไม่มีความสุขอะอืม ไม่เอาอะไม่คุยตัวคุณยังมี energy ของความแบบ แบบเขาเรียกว่ายังไงนิสัยเดิมๆนิสัยเดิมๆบะนิสัยเดิมๆบางอย่างของคุณที่คุณไม่ชอบที่คุณไม่ใช่ว่าคุณไม่ชอบที่คุณที่มันเคยทำให้คุณกับคนเก่าพังอะค่ะในความสัมพันธ์นิสัยตรงนี้ มันเป็นความมันไม่ใช่อีโก้นะมันไม่ใช่ทิฐิหรือว่าอะไรนะแต่มันเป็นมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะอาจจะเป็นความจู้จี้จุกจิกก็ได้ที่บางทีเราต้องเบาลงอะค่ะ อืมเข้าเข้าเข้าใจโบไหมเออซึ่งตรงเนี้ยคุณยังไม่เปลี่ยน ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนทั้งตัวพลังงานที่คุณยังไม่ move on ที่เหมือนคุณรอคนเก่ากลับมา แต่ก็อยากได้คนใหม่เพื่อที่จะจึ๊ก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 คนเก่าอย่างเงี้ย พลังงานอย่างเงี้ยคุณจะยังไม่ได้ใครเลยนะคะ ถ้าคุณโฟกัสที่อยากให้คนเก่ากลับมา คุณต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะ ต้องมีการเปลี่ยนตัวเอง อืม ต้อง ต้องปรับปรุงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิสัยหน้าตาหรือว่าทัศนคติหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องเติบโตขึ้นเพื่อให้ คุณกับเขาเป็นพลังงานที่จูนกันน่ะ เหมือนสมมุติฝั่งนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่มากๆ แต่คุณอาจจะแบบยัง ยังง้องแง้งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องเติบโตมากกว่านี้สำหรับคนโสดนะ หรือถ้าใครแบบไม่ได้มีคนเก่าเลยจริงๆ โบ โบมองว่าคุณไปขอพรพระแม่ก็จริงค่ะ แต่คุณไม่ได้พร้อมรับ ปากบอก คุณบอกว่าคุณอยากได้ คุณอยากได้ คุณอยากได้ความรักอะค่ะ แต่คุณไม่ได้ทำตัวให้คุณพร้อมรับความรัก คุณ คุณสมมุติ สมมุติ เอ่อ คุณอยากมีความรัก อยากมีคนรักใหม่ อยากมีคนรักที่เข้ามา แต่คุณติดดูซีรีส์ แล้วก็ไม่คุยกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยไม่ได้แปลว่าคุณอยากจะ flirt กับใคร คุณแปลว่าคุณอยาก flirt กับซีรีส์ เข้าใจไหม อืม เนาะ อันเนี้ยคือมันก็เลยแบบ คือถ้าคุณยังอยากดูซีรีส์อยู่อะ เออ คุณก็คือฝั่งนั้นที่เขารอคุยด้วยอะ เขาก็ไม่ได้คุยกับคุณไง เออ อันเนี้ยคือประมาณนี้ก็คือแบบก็มัน มันก็ต้องตกลงกันว่า เออ จะดูซีรีส์นะ จะอย่างงู้น จะอย่างนั้น จะอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนี้ ลอง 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 ลองดูใจตัวเองดูดีๆนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ว่า เออ คุณ คุณต้องการแบบไหน เคลียร์ใจกับตัวเองให้ได้ก่อน เคลียร์พลังงานตัวเองให้ได้ก่อน อย่าเป็นจับปลาสองมือเหยียบเรือสองแคม อืม ตอนนี้พลังงานของคุณแบบยังไม่รู้ว่าจะยังไงดี คุณอยากได้ทั้งสองอย่าง แต่ก็แบบ อืม ยังตกลงกับตัวเองไม่ได้อะ เออ นะคะ ต่อมาเป็นคนมีคนคุย โบมองว่า เอ่อ แชทหนักฝั่งเขามากเลย แต่คุณเล่นตัวด้วย ไอ้ที่คุณแบบ แล้วคุณแบบ คุณ คุณไม่แฮปปี้อ่ะ เหมือนคุณจะเรียกว่ายังไงอ่ะ คุณดึงเชิงไว้อ่ะ อืม อยากคุยกับเขา แต่ก็ดึงเชิงไว้ แล้วก็คุณ มันไม่เชิงว่าอยากคุยกับเขาอ่ะ มันเป็นในลักษณะที่แบบ อืม มีไว้ก็ดี มีเอาไว้ว่า เออ ฉันมีคนคุยนะ ซึ่งบัวมองว่า มันจะทำให้เขาไม่คุยแล้วเว้ย พอแล้วเว้ย แล้วพอเขาหายไปปุ๊บ คุณก็จะไปตอบเขา เธอ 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 เธอจ้าเธอ แล้วคุณก็กลับไปดูซีรีส์ แล้วคุณก็เงียบใส่เขา มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ วนลูปสำหรับคนคุย ซึ่งถามว่าความสัมพันธ์มัน มันก็ ถ้าเขาชอบคุณจริงๆแล้วเขาไม่ยอมแพ้ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ความสัมพันธ์มันไม่ได้มีการพัฒนาไปในแบบว่าจะมีคอมมิตเมนต์หรือว่าอะไรนะ อืม คุณรู้ว่าคุณจะไปเตาะเขายังไงอะ แล้วเผอิญฝั่งนั้นเขาก็แบบ crazy คุณมากซะเหลือเกิน อืม หรือบางทีมันอาจจะสลับกันก็ได้นะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ สำหรับคนมีคู่ โบมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นในลักษณะที่ มันมีการเอาแต่ใจกันเกิดขึ้น อืม แล้วมันเป็นการเอาแต่ใจในลักษณะที่แบบ คือคุณไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง toxic หรือเขาไม่ได้ทำให้คุณ toxic นะ แต่แค่มันเป็นในลักษณะที่แบบ ก็ฉันอยากได้อะ แล้วก็วิ่ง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 บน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  แล้วก็ โอเค จบ ได้หรือได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ก็จะแบบบ่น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 ไว้ก่อน อืม แล้วพลังงานมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไปทั้งอาทิตย์ ก็จะมีการบ่นวุ้งวิงวุ้งวิงวุ้งวิงกัน มันมีแต่คำพูด แต่มันเป็นคำพูดจากคนฝั่งหนึ่ง แต่มันไม่ได้มีการ take action อะไรให้เกิดขึ้นนะ อืม พลังงานเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวโบขอขยาย The Tower หน่อย คือมันเหมือนแบบ มันจะมีคำพูดหนึ่งที่ที่หลุดออกมาจาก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 คุณหรือไม่ก็คู่ของคุณนะคะว่า เออ ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ย คือแบบไปนั่งคุยกันที่หน้า ฉันนั่งคุยคนเดียวที่หน้ากระจกก็ได้ อืม อ่ะ โบมองว่าต่อให้คุณสมมุติคุณอยากได้ฟึบของบางอย่าง แล้วคุณคุณอยากกิน อ่ะ คุณอยากกินชาบู ปึ้ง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  แล้วก็บ่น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 ภายใน วีค สอง วีคใช่ไหมคะ ภายใน วีคหนึ่งเนี่ย อ่ะ คุณก็จะบ่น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  แล้วก็เขาก็เปย์คุณ อืม หรือเขาจะบ่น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 ว่าเขาอยากกินอยากกินอยากกินกินชาบู อืม โอเค ก็จะพากันไปกิน ต้องแต่ต้องบ่นนานนานก่อนนะ กว่าจะมีการ take action กัน ต้องแบบมีความแบบงุ้งงิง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 กันไปเรื่อยๆอะค่ะ อืม แค่แบบมันจะเป็นงุ้งงิงอย่างเงี้ย ไปทั้งสัปดาห์ แล้วก็จะมีการพาไปกินกัน กินชาบู เออ หรือแบบอะไรก็ตามที่คุณแบบต้องการหรือที่เขาต้องการนะคะ อือฮึ มันเป็นประมาณนี้นะคะ ในช่วงสองวีคนี้ ในเรื่องของความรักของคนมีคู่เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ภายในสองสัปดาห์นี้ยังไงก็โบขอจบคลิปที่เท่านี้นะคะ แล้วก็เอ่อยังไงโบฝาก Subscribe โบไว้หน่อยนะ อืม ก็ยังไงเดี๋ยวมาพบกันครั้งต่อไปในช่วงประมาณวันที่สิบกว่าๆสิงหาแล้วกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปโบ อืม ก็ประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> ก็ขอจบที่เท่านี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ